กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับพบกับผมคำผางพุทธทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟร์ไลท์ประเทศไทยพบกันผมก็นำโอกาสดีๆที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคนเราเกิดมาทุกคนก็ต้องใส่ใจและดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับต้องการอยากจะมีอายุที่ยืนยาวทุกคนไม่ต้องการอยากจะเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยของคนเราเกิดขึ้นจากระบบภูมิคุ้มกันที่ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ทำให้ภูมิคุ้มกันนั้นทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพแต่หลักๆเลยก็มาจากการที่เราเป็นผู้กระทำเองนะครับอย่างที่พระท่านบอกว่ากัมมุนาวัตตีโลโกนั่นแหละคือเราทำยังไงเราก็จะได้แบบนั้นนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราชอบทานหวานชอบทานมันชอบทานเค็มแน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดเป็นโรคได้เช่นเดียวกันนะครับความเครียดการหักโหมการงานการขาดการพักผ่อนอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราลดลงและสิ่งหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้นั่นคืออายุที่มากขึ้นอายุที่มากขึ้นนั้นทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดเป็นโรคขึ้นมาได้นะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท โฟร์ไลท์ ที่นำเสนออยู่ตอนนี้ก็คือ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะครับคุณอาจจะสงสัยว่า Transfer Factor นี่คืออะไร Transfer Factor นี่ก็คือภูมิคุ้มกันธรรมชาติจาก Memory Cell ของสัตว์เพศแม่หรือที่เรียกว่านมน้ำแรกของแม่นั่นแหละซึ่งเป็นโมเลกุลในการถ่ายทอดความรู้ของภูมิคุ้มกันจากบุคคลหนึ่งไปสู่อีกบุคคลหนึ่งจากคนที่มีภูมิคุ้มกันไปสู่คนที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นกับบุคคลคนนั้นนะครับนี่เองนะครับจึงเป็นสิ่งที่ผมมีความภาคภูมิใจและก็อยากจะนำเสนอเรื่องเหล่านี้ให้กับทุกท่านได้รับพิจารณากันนะครับผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในบริษัท โฟร์ไลท์ นะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส ผลิตภัณฑ์นี้นะครับมีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิคุ้มกันได้สูงสุดการเจ็บป่วยเราก็ต้องการยาแต่ถ้าเกิดว่าเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเราก็จะไม่เจ็บป่วยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกินยาใช่ไหมครับภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไม่เคยทำให้ใครเจ็บป่วยยกเว้นภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงเท่านั้นเราถึงจะเกิดการเจ็บป่วยนะครับการเพิ่มภูมิคุ้มกันการเสริมภูมิคุ้มกันจึงเป็นเรื่องที่เราควรที่จะต้องทำกันนะครับอย่างกรณีของการฉีดวัคซีนนะครับ การฉีดวัคซีนเนี่ยเราเอาตัวอย่างของเชื้อโรคจากที่อื่นมาฉีดเข้าไปในร่างกายทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นได้ทำความรู้จักและก็จดจำเชื้อโรคตัวนั้นไว้ เช่นเดียวกันนะครับ Transfer Factor คือข้อมูลของเชื้อโรคแบบเดียวกับวัคซีน แต่ Transfer Factor นั้นมีข้อมูลของเชื้อโรคที่หลากหลายนะครับ จึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้รับ Transfer Factor เข้าไปไว้ในร่างกายของเรานะครับ การฉีดวัคซีนนั้นนะครับ ก็เป็นการฉีดเฉพาะโรคสถานการณ์ณเวลานั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโรคชนิดนั้นนะครับระบาดเราก็จำเป็นที่จะต้องไปหาวัคซีนมาฉีด อ่า อย่างกรณีของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ คนเราก็ต้องดิ้นรนนะครับ หาวัคซีนที่จะฉีดเข้าไปเพื่อให้ร่างกายได้มีภูมิคุ้มกันในการต่อต้านกับโรค แต่ถ้าใครก็แล้วแต่นะครับที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ต่อให้ไม่ฉีดวัคซีนเขาก็ไม่ติดโรคนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับว่าเราก็ไม่อาจล่วงรู้ได้นะครับว่าในร่างกายของเรานั้นมีภูมิคุ้มกันหรือเปล่า มีภูมิคุ้มกันที่จะต้านกับโรคหรือเปล่านะครับ ดังนั้นถ้ามีโอกาสก็จึงสมควรที่จะต้องฉีดวัคซีนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีหลากหลายตัวอย่างของเชื้อโรคนะครับ เรียกว่าภูมิคุ้มกันธรรมชาตินั้น มันก็สามารถที่จะปรับปรุงและก็ต่อต้านกับโรคต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเปรียบได้กับวัคซีนโดยธรรมชาตินะครับ ที่เราควรที่จะนำไปเก็บไว้อยู่ในร่างกายนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเหมาะกับคนที่มีร่างกายที่อ่อนแอ คนที่มีร่างกายที่อ่อนแอมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะไปช่วยเขา เพราะว่าถ้าลำพังว่าเขาช่วยตัวเองได้นะเขาคงไม่ร่างกายอ่อนแอหรอก ถ้าภายในร่างกายของเขาสามารถที่จะแก้ไขได้ ร่างกายของเขาก็คงจะไม่อยู่ในสภาพที่อ่อนแอใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย จึงเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะช่วยให้เขาขจัดปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย เพื่อให้เขากลับมามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้นะครับ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส นี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุเพื่อแก้ปัญหาในการที่ผู้สูงอายุนั้นภูมิคุ้มกันลดลง การเพิ่มภูมิคุ้มกันเป็นเป็นเรื่องที่จำเป็นที่คนสมัยใหม่นะครับหรือว่าผู้สูงอายุสมัยใหม่ควรที่จะเข้าใจ ไม่ใช่ว่าอยู่ไปแบบธรรมชาติ อยู่ไปแบบอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดถ้าจะให้ดีไปกว่านั้น เรามีวิทยาศาสตร์รับรองแล้วนะครับว่าภูมิคุ้มกันนั้นมันสามารถที่จะช่วยรักษาโรคได้ ภูมิคุ้มกันมันสามารถที่จะช่วยในการป้องกันโรคได้ และภูมิคุ้มกันมันสามารถที่จะส่งถ่ายไปให้กับกันและกันได้ ดังนั้นนะครับเพื่อความไม่ประมาทเราจึงควรเสริมภูมิคุ้มกันของเราเข้าไปเก็บไว้ในร่างกายนะครับ เป็นการแก้ปัญหาของผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่รักสุขภาพนะครับอย่างผมผมก็รับประทานผลิตภัณฑ์นี้ทั้งๆที่ก็ยังไม่ป่วยรับประทานมาทั้งหมดก็สิบเจ็ดปีแล้วนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้นานที่สุดในชีวิตและก็คิดว่าจะใช้ไปตลอดชีวิตเพราะเนื่องจากว่าการเจ็บป่วยนั้นนะครับไม่รู้มันจะเข้ามาสู่เราตั้งแต่เมื่อไหร่และเชื้อโรคตัวไหนที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีภูมิคุ้มกันธรรมชาติเก็บไว้ในร่างกายร่างกายของเราก็สามารถที่จะตอบโต้และก็ป้องกันไม่ให้เราเกิดโรคได้อันนี้คือส่วนดีของผู้ที่รักสุขภาพนะครับผู้ที่รักสุขภาพก็คือผู้ที่ไม่อยากเจ็บป่วยนั่นเองนะครับผู้ที่นิยมใช้ผลิตภัณฑ์นี้มากที่สุดอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนั่นก็คือผู้ป่วยเรื้อรังภูมิคุ้มกันอ่อนแออย่างต่อเนื่องก็กลายเป็นโรคเรื้อรังการเสริมภูมิคุ้มกันเข้าไปในแต่ละวันเป็นการเพิ่มทหารเข้าไปต่อสู้กับศัตรูที่อยู่ในร่างกายนะครับหนึ่งแคปซูลของ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor Plus มีตัว Transfer Factor อยู่ สองร้อย มิลลิกรัมวันละสองแคปซูลเช้าเย็นสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะครับความเข้มข้นของสารอาหารมันสามารถที่จะทำให้เกิดผลทางด้านการรักษาได้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกของบริษัท โฟร์ไลฟ์ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อผลิตภัณฑ์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนคุณจะได้ผลิตภัณฑ์ Transfer Factor ฟรีหนึ่งขวดเอาไปใช้ดูแลสุขภาพของคุณนะครับและนอกจากนี้นะครับการซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนี้นะครับคุณยังจะมีคะแนนสะสมอีก ยี่สิบสองจุดห้า คะแนนคะแนนที่สะสมจากหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนถ้าเกิดว่าคุณซื้อมากกว่านี้คะแนนที่สะสมก็จะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่คุณได้สั่งซื้อไปนะครับซึ่งคะแนนที่สะสมเหล่านี้คุณสามารถที่จะนำเอาไปแลกสินค้ามาใช้แบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์นะครับคุณสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้นะครับเราจำหน่ายขายให้คุณในราคาสมาชิกและก็ไม่มีค่าส่งด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
In the heart of the Wasatch Mountains in Vineyard, Utah, U S A, is four life's manufacturing facility. The building amasses a hundred seventy-five thousand square feet or sixteen thousand square meters. Just how big is this? That's the size of a professional football stadium with room for sixty to ninety thousand spectators. Inside, the plant houses the most innovative and state-of-the-art manufacturing equipment. Through this technology, four life is able to blend, test, encapsulate, bottle, and package its products. Why is this important? Because it allows four life to completely control the quality of its products. From raw ingredient handling to finished product storage, everything from start to finish is upheld to the highest quality standards. And if you know us, you know that quality is everything.
After receiving, every ingredient is quarantined and tested for identity, purity, strength, and composition. Finished encapsulated products are also quarantined and undergo quality control tests to verify that all specifications and label claims have been met. In fact, just one bottle of four life Transfer Factor Plus undergoes hundreds of tests prior to release for sale. The new facility means that four life now produces around eighty percent of all four life products and ninety-seven percent of encapsulated products. Six encapsulation machines generate anywhere from five hundred thousand to one million caps per day, depending on demand. The environment of the facility is no less than pristine, with pharmaceutical-grade standards for cleanliness and strenuous employee practices for ingredient and product handling. four life has contracted with N S F International, an independent third-party certifying body that audits procedures, programs, facilities and equipment, documentation practices, grounds, sanitization and lab operations. four life's manufacturing facility boasts an A grade from the N S F certification process. N S F ensures that the facility adheres to C G M Ps, or current good manufacturing practices, prescribed by the United States Food and Drug Administration, an agency that regulates and enforces safety of products. The N S F mark on four life Transfer Factor Plus Trifactor formula represents a further certification of product contents, an assurance that the composition of the product and ingredients have been verified to match what's on the label and that they have been assessed for the presence of contaminants, microorganisms, and pesticides. four life is on the TRACES list. TRACES is the European Commission's online platform for sanitary certification, required for the importation of food into the European Union. The facility has also passed halal and kosher inspections and has received the accompanying certifications. In short, anything that goes in or out the door of our facility is held to four life's high consumer quality standards, so that consumers can be sure they are getting the very best of the best, and we can be proud of what we are putting out into the world.